เบิ่งดูไม้
รีวิวจากชีวิตจริงเนาะนี่เนาะ
ลำบากขนาดนี้นะ เพื่อสิได้เงิน
เพื่อจะได้เงินลำบาก แต่บะลำบากแบบมีความสุขเนาะเลยอยู่ดูได้อยู่น้ำลูกน้ำเมีย
เออ ลำบาก ลำบากแบบมีความสุขนั่นแหละ
อืม
เวลาถูกก็เกือบตาย
เวลาทุกข์ก็เกือบตาย <laughs> รีวิวการหาเงินอยู่บ้านเนาะ
โอ้ยลำบากลำบากหาเงินอยู่บ้านนั่น
ลำบากบ่
โอ้ยลำบากที่สุดเลย โคตรลำบากเบิ่งดูไหม
เมื่อยเมื่อยก็เมื่อยแม่นบ่
เพื่อสิได้เงินกีบหนึ่งเบิ่งดูนี่นะ
ซื้อหกแสนไปขายได้เท่าใดแหละ
โอ้ยหาก็ได้เงินเจ็ดแปดแสนนี่นะ
ได้กำไร
อยู่ไทยเฮ็ดเวียกไปตากแดด
อืม
อยู่ลาวเฮ็ดเวียกตากแดดพี่น้องเอ้ย
เออ <laughs> สบายดี สวัสดีค่ะ ทุกคนมื้อนี้มาพบกับช่องสาวหล้า Channel เนาะทุกคนเนาะ ทุกคนสาวหล้าขอฝากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหล้าแหน่เด้อทุกคนมื้อนี้สาวหล้าสิพาทุกคนมาเบิ่งวิธีหาเงินของคนอ่าลาวที่เขาเจ้าบ่ได้ไปเมืองไทยเนาะทุกคนว่าเขาเจ้าหาเงินแบบใดเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็สิพามาเบิ่งราคาไม้วิก เพราะว่าเขาเจ้าสิมาตัดไม้วิกไปขายเนาะทุกคนเนาะ อ่าซื้อต่อจากพ่อใหญ่เสิร์ชเนาะราคาไม้วิกนี่หาอยู่บ้านสาวหล้านี่หาสิขายแนวใดเนาะทุกคนเนาะไม้วิกก็คือไม้อันนี้ทุกคนสาวหล้าบ่มั่นใจเด้อว่าอยู่ทาง อื่นสิเอิ้นแบบใดทางฝั่งไทยสิเอิ้นแบบใดเนาะทุกคน นี่ ต้นนี้เนาะทุกคนทางบ้านสาวหล้าเอิ้นว่าไม้วิกเนาะทุกคนเนาะหรือว่าไม้กระดาษบ่ทางฝั่งไทยเขาเอิ้นว่าไม้กระดาษบ่สาวหล้าบ่มั่นใจเนาะแต่บ้านสาวหล้าเขาเอิ้นไม้วิกเนาะ ว่าสิราคาเท่าใดเนาะแล้วก็มาเบิ่งวิธีหาเงินของคนลาวที่บ่ได้ไปหาเงินอยู่เมืองไทยนะเขาเจ้าหาเงินแบบใดเนาะทุกคนเนาะไปไปเบิ่งนำสาวหล้ากันเด้อ โอ้
มันหลายหอเกิน
บ่แม่นหกเจ็ดแสนแล้วบ่ ประมาณหกแสนแล้ว
เงินในปั๊มนี่นะ
ตอนนี้ก็กำลังตัดเนาะทุกคนเนาะตัดไม้ ใช้จักรสตินตัดเนาะทุกคนเนาะ ตัดจนกว่าสิเบิดพู้นแหละทุกคน พอรอบมาเอามาตัดเอารอบที่สองแล้วเนาะทุกคนตัดมื้อนี้ก็เบิดแล้วแหละ ตัดแล้วแล้วก็ มาเอางาหน่อยมันออกเนาะทุกคนวิธีหาเงิน ของคนอยู่สปปลาวก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ คนที่บ่ได้ไปเมืองไทยเขาเจ้าก็หาแบบนี้ พยายามเฮ็ดทุกอย่างเพื่อความอยู่รอดเนาะทุกคน อันนี้ก็เป็น น้องเนาะทุกคน น้องลูกพี่ลูกน้องเพิ่นมาซื้อไม้นำพ่อใหญ่เสิร์ชเนาะ พอพ่อใหญ่เสิร์ชปลูกต้นไม้วิกไว้ต่อหน้าเรือนของ อ่า น้องๆของสลานี่ เพิ่นก็เลยมาขอซื้อเพื่อเพิ่นสิไปขายเข้าโรงงานเนาะทุกคนเนาะ นี่ก็ไปขายต่อ พอตัดแล้วแล้วก็ บั้นเป็นท่อนเป็นท่อนเนาะทุกคนเนาะ ถ้าหากว่าคนใดมีวิธีหาก็ พออยู่ได้เนาะทุกคนอยู่บ้านสละก็ได้ แต่ก็อยู่แบบไปอยู่รอดไปวันๆเนาะทุกคนบ่ถึงขนาดว่าสิมีเก็บมีอันเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านดอกพอได้ใช้ชีวิตไปแต่ละมื้อเนาะทุกคนเนาะ คืออย่างเขาเจ้าเขาเจ้าก็ มาตัดเอาเพื่อไปขายต่อเนาะทุกคนเนาะ คือมื้อนี้ก็ได้มื้อนี้ก็คือกำไรเนาะทุกคนส่วนทุนน่ะได้ไปแล้วมื้อนี้คือกำไรเนาะทุกคนเนาะ คนที่เก่งคนที่ขยันก็สามารถอยู่รอดในเศรษฐกิจแบบนี้ เนาะทุกคน ฮะ เออ ทอดทุกคนแล้ว
ไปดีเนาะมื้อนี้ตัดไม้เมื่อยอีหลีมื้อนี้นะ
เมื่อยแห้งบ่ รีวิวการหาเงินอยู่บ้านดู
โอ้ยลำบากลำบากหาเงินอยู่บ้านนี่
ลำบากบ่
โอ้ยลำบากที่สุดเลย โคตรลำบากเบิ่งดูไหม
เมื่อยเมื่อยก็เมื่อยแม่นบ่
เพื่อสิได้เงินกีบหนึ่งเบิ่งดูนี่นะ
ซื้อหกแสนไปขายได้เท่าใดแหละ
โอ้ยหาก็ได้เงินเจ็ดแปดแสนนี่แหละ
ได้กำไรแล้วแม่นบ่
เออ
เอาซื้อหกแสนได้กำไรเท่าใดเอาเว้าแท้ๆ
กำไร สามแสนบาท
<laughs> ค่าน้ำมันกุ้มอยู่
เมื่อนี้คือเป็นกำไรที่สุดเลยนี่เนี่ย
มื้อนี้คือเป็นกำไรบ่
เมื่อนี้ เออ
อ๋ออยู่ในนี่คือเป็นกำไรเด้อ ได้ทุนได้ทุนไปแล้วซื้อหกแสนเศร้า ได้ทุนไปแล้ว อันมื้อนี้คือได้ทำได้คือกำไรจนเบิดเนาะ นี่แหละหาเงินอยู่บ้านเฮาคะแนนว่า บ่ขี้ข้านบ่บ่ขี้ข้านบ่อีหยังก็ อยู่ได้เนาะ พอได้เลี้ยงลูกเนาะเลย
พอได้พอได้จ่ายนี่เลย
เออพอได้จ่ายพอได้ใช้นี่อุปกรณ์
ตาย
ผ้า <laughs> โห
เบิ่งดูไหม
รีวิวจากชีวิตจริงเนาะนี่เนาะ
ลำบากขนาดนี้นะ เพื่อที่ได้เงิน
เพื่อจะได้เงินลำบาก แต่ลำบากแบบมีความสุขเนาะเลยอย่าดูได้อยู่น้ำลูกน้ำเมีย
เออ ลำบาก ลำบากแบบมีความสุขกันเลย
เออ
เวลาถูกก็เกือบตาย
เวลาทุกข์ก็เกือบตาย <laughs> เวลาทุกข์ก็เกือบตายเอาซั่น บ่เคยไปหาเงินเมืองไทยเด้ทุกคนคนนี้นะ สามารถมีเฮือนอยู่ สามารถมีอันรถรถไถเนาะว่ารถบ่แม่นรถวิโก้ดอกรถไถ
เออ
ดำรงชีวิตอยู่ได้คะแนนบ่บ่ขี้คร้านเนาะเป็นคนขยันเฮ็ดทุกอย่างปลูกทั้งอ้อยปลูกทั้งมัน เฮ็ดทั้งนาเมื่อปีนี้นาได้ร้อยห้าสิบสอบพู้เฮ็ดนาก็ได้ ขายข้าวพร้อม
ขายเข่าฮะก็ได้เงินสิบล้านเนาะ
โอ้ได้เงินสิบล้านละขายข้าวทุกคนเอ้ยอยู่บ้านเฮาก็คะแนนว่า ฮู้จักวิธีทำมาหากินก็อยู่ได้เนาะ คนที่บ่ฮู้จักทำมาหากินก็ สิลำบาก ก็หันไปเถอะเพิ่งเมืองไทยพุ่นแหละส่วนหลายแต่เพิ่นนี่เพิ่นแน่นอนเด้นี่เพิ่นบ่เคยไปเมืองไทยจักเทื่อนี่ เฮ็ด
ธุรกิจมันบ่ไปเลยก็สิปบไปไทยกันเลย
<laughs> ธุรกิจอันไปบ่ได้ก็สิปบไปไทย <laughs> พอได้อยู่ได้กินเนาะ
อืม
พอได้กำไรกำไรมันก็พอได้ซื้อขนมให้ลูก พอได้ซื้อของกิน แต่เป็นงานหนักอยู่เด้นี่ เบิ่งไม้แต่ละท่อนบ่แม่นท่อนน้อยๆขนาดน้อยอันนี้คือน้อยเลยได้เนาะ
น้อยอันนี้
อืม
น้อยสุดเลย
อันบอนตัดก็ง่ายแน่เนาะเป็นบางหม่องก็อยู่ป่าอยู่ดงพวกเขาไปตัด
เออ
อันนี้ก็ยังว่าเออหม่องตัดมันก็ง่ายแน่
อันนี้ตัดไม่วิกธรรมดาตัดไม่วิกคันตัดไม่ติ้วนะมันยาก
อืม อืม
ไม่ติ้วมันเป็นน้ำ
มันหนามเนาะ
เป็นยางเปื้อน
อืม พยายามนะก็เอาจักมาซอยอีกเทื่อหนึ่งมันบ่
อ่า
ซอยเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วก็เอาเขาโรงงาน โรงงานเขารับซื้ออันเท่าใดล้าเท่าใดเนี่ยตัวนี้
ต้นหนึ่งสี่แสน
ต้นนี่คือล้าบ่
ซื้อเป็นต้น ไม่ไม่ติ้วเลยซื้อเป็นล้าซื้อเป็นล้า
เออ อันนี้เป็นต้น
อันนี้ซื้อเป็นต้น
ต้นละสี่แสน
อืม
อืมเขาสั่งน้ำหนักบ่
สั่งน้ำหนักแล้ว
เออเออ แบบนี้ก็อันมาตรฐานเนาะ เพราะว่าแนวใดแนวใดเขาก็ได้อยู่แล้วเพราะมันสั่งน้ำหนัก
สั่งน้ำหนักเอา
อืม บัดนี้ ไม้มันก็หนักอยู่แล้วเนาะแป๊บเดียวก็ได้ละพันพันโลอ่ะ
ได้ดอกหนึ่งต้นหนึ่ง
นี่บ่ อืม อันนี้คือกำไรมันบ่เบิดเนี่ยบ่ต้นหนึ่ง
อ่า
หลายเติบอยู่เด้ ส่วนต้นนั่นนะจงแม่นะพ่อใหญ่เสิร์ชเบิ่งตั้งหนาบ่ <laughs> ต้นนั้น
จงไว้เจ้าของเพิ่น
บ่จงไว้ให้เบิ่งตั้งหนา เพิ่นคิดฮอดเจ้าของก็ได้ นี่แหละทุกคน คือคนบ่ได้ไปเมืองไทยเขาเจ้าก็มีวิธีทำมาหากินเนาะทุกคนเนาะเขาเจ้าก็พออยู่ได้ คืออย่างต้องบวกกับคำว่าขยันเนาะทุกคนเนาะคืออย่างน้องชายสลานี่เป็นน้องชายลูกพี่ลูกน้องเนาะทุกคนเนาะ เพิ่นก็ทำมาหากินเก่งอะนะขยันรู้จักวิธีทำมาหากิน ปลูกมันปลูกอ้อย หน้าหน้าก็เฮ็ดนาเนาะทุกคนเนาะคือหน้าแล้วหน้าคือแบบนี้ ก็ไปหาซื้อไม้ไปขายต่อเนาะทุกคนเนาะ สลาว่าเพิ่นเก่งเด้ รู้จักทำมาหากิน สามารถเลี้ยงครอบครัวได้เนาะทุกคนเนาะบ่ต้องไปเมืองไทยก็ได้ถ้าหากเรารู้จักอ่าวิธีทำมาหากินเนาะทุกคนเนาะ ก็สู้ๆไปหั้นแหละทุกคน ก็เป็นกำลังใจให้ถ้าหากว่าบ่ไหวเพิ่นว่าถ้าหากว่าปลูกเนาะปลูกอ้อยบ่ได้ปลูกมันบ่ได้ถ้าหากว่าบ่ไหว เลี้ยงครอบครัวบ่ได้ก็คือสิไปกรุงเทพคือกันเนาะเพิ่นว่า แต่ตอนนี้เพิ่นยังไหวอยู่เพิ่นก็ อยู่นำครอบครัวเนาะทุกคนเนาะ เนี่ยเบิ่งนี่ส่วนต้นนี่ก็ พ่อใหญ่เสิร์ชขอไว้เนาะทุกคนขอไว้เบิ่งตั้งหน้าเพิ่นว่าสองต้นนี่เก็บไว้ให้ลุงเด้อลุงสิเบิ่งตั้งหน้าเพิ่นว่าเพิ่นคิดฮอดเนาะทุกคนเนาะ โอ้ เครื่องทำมาหากิน รถไถคันหนึ่ง มีอันจักสตินหน่วยหนึ่งโอ้
สบายดีตอนเที่ยงเนาะ
สบายดีตอนเที่ยง
สบายดีตอนเที่ยง คนไม่ขึ้นรถ
เออ
คนไม่ขึ้นรถก่อน
อืม <laughs> เว้าบ่ได้ได้เลยเธอว่าอันเอ้ยอัพคลิปพวกโตลงนี่ได้ล้านวินวิวก็มีได้ ได้ล้านวิวก็คือเก่าหั่นแหละเอาเงินบ่ได้ดอก ยังบ่มีรหัสพินอยู่ รหัสพินยังบ่มา
อยู่ไทยเฮ็ดเวียกบ่ได้ตากแดด
อืม
อยู่ลาวเฮ็ดเวียกตากแดดพี่น้องเอ้ย
เออ <laughs> คือบ่ไปไทยซะ
มันยุ่งยากไปไทย
บ่
หลายอย่าง
คิดฮอดเมียก็เว้าโลดนะ
บ่แม่นฮอดเมียดอก
คิดฮอดลูกคิดฮอดเมีย
เฮาเฮ็ดอยู่ลาวมันก็หลายอย่างแล้ว
อืม
สิไปก็ลำบาก คิดเสียดายสิ่งของ
อืม เออปะธุรกิจอยู่ลาวบ่ได้ นี่แหละธุรกิจ เอาทุกอย่างที่เป็นเงินเนาะเลย ยอมรับอยู่ได้บ่ผู้โตเก่งอะเลย เอื้อยผู้เป็นเอื้อยเนี่ยเอื้อยยังยอมเลย พวกโตผู้รุ่นน้องนี่ป้าโตเก่งกันขนาดเลย เว้าความซื่อนะเอื้อยนะคะแนนบ่มีเงินเมืองไทยนะเอื้อยทุกข์ทันที เอื้อยเฮ็ดบ่ได้
อยู่ลาวก็ได้มาเงินได้มื้อสองแสนก็อยู่ได้แล้ว
เอาก็แม่น สองแสนก็เท่าใดแหละสามร้อยกว่าบาทเนาะ
มื้อสองแสน เออ
สองร้อยกว่าบาทหรือสามร้อยนี่แหละประมาณนี้แหละสองแสน
คันอยู่ลาวคันได้ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยคืออยู่ไทยคุมื้ออะก็ได้คือกัน
อืม
อันว่า
เออคะแนนว่ามันได้เงินมื้อละสองแสนคู่มื้อหะกะ อันเดือนละหกล้านเลยเนาะ
คันได้ออกตัดไม้คุมื้อได้มือสองแสน
หกล้านก็เดือนละหมื่นแหละ
มือสองแสนได้
เออ
คันบ่หัวได้
กลัวแล้ว อันนี้คือไรต่ำมื้อละสองแสนกีบ สองแสนกีบกะมื้อละสองร้อยกว่าบาทบ่ฮอดสามร้อยเนาะมื้อละสองร้อยกว่าบาท อันนี้ก็กำไรก็เห็นแล้วเนาะ
อืม
กำไรนี่ก็
สิประมาณสามต้น
กำไรเหรอบ่กำไรประมาณสามต้นกะต้นละสี่แสนล้านสองอะเด้ ล้านสองกะดิผู้กำไรสองพันผู้ เฉพาะกำไรนี่สองพันนี่ซื้อฮะพันเดียว เลย <laughs> ซื้อพันเดียวพอ ไปเอากำไรมันได้สองสองพันผู้ คือให้ลุงน้อยแท้สะ บ่เลย
ไล่ค่าน้ำมันออก
<laughs> เออ
ไล่เอากับเมียมือหนึ่งมือละแสน
บ่
เออ
ค่าแรงมื้อละแสน
เออ
จักมื้อ
สองมือสามมือนี่
บ่ สามมื้อ หกแสน ค่าน้ำมันเท่าใด ค่าน้ำมันเฮ็ดเท่าใด
น้ำมันบ่
อืม
ทั้งน้ำมันจักรทั้งน้ำมันรถไทยบริบทแสนห้า
แสนห้าเจ็ดแสนห้า ค่าไล่ค่าเนี่ยออกเจ็ดแสนห้า ยังได้อยู่แล้ว ได้กำไรแบบกำไรเลยคือพันกว่าบาท เก่งเก่ง ตอนนี้ก็ใส่รถแล้วเนาะสิไปขายรอบแรกเด้อทุกคนถ้าเบิ่งว่าสิได้เท่าใดเนาะทุกคนเนาะ ไปขายมาแล้วเด้อทุกคน ได้รอบแรกได้ห้าแสนแปดสี่สิบแปดพันเนาะทุกคนเนาะ พันกว่าโลเนาะทุกคน <laughs> เสียงคนหน่อยก็แต๊ดแต๊ด ห้าแสนสี่สิบแปดพัน ก็เท่ากับเงินบาทกับประมาณ เก้าร้อยยี่เนาะทุกคนเนาะประมาณเก้าร้อยยี่สิบบาทพันกว่าโลเท่ากับเก้าร้อยยี่สิบบาทหากเป็นเงินกีบกะห้าแสนสี่สิบแปดพันกีบเด้อ รอบนี้ก็ไปรอบที่สองแล้วเด้อทุกคนไปขายรอบสองเพิ่นว่าให้ถ่าเด้อเดี๋ยวสิเอาบิลมาให้เบิ่งพร้อมกับเงินเพิ่นว่า ไปขายรอบสองแล้วรอบบางอย่างนี่เอาไปรอบแรกเนาะรอบนี้ก็เป็นรอบที่สองเด้อถ่าเบิ่งนำกันเด้อว่าสิได้รวมทั้งสองรอบนะเป็นเงินเท่าใดจังได้เฮียโอ้เฒ่าแก่ในอนาคตพูนเงินขายไม้โอ้เงินขายไม้พูนนะลาพูนเงินขายไม้เท่าใดรวมเบิด
แปดแสน
ออกไปบางอย่างได้สามแสนป้ายบ่
อืม
อ๋อโอ้
แปดแสนห้าสิบไปพัน
เออพูนน่ะ
ห้าสิบสาม
ได้หาเงินเงินหาเงินได้มื้อละแปดแสนมื้อละพันกว่าบาท อยู่ได้แล้วเนาะ
อืมอยู่ได้แล้วอยู่แล้วก็ได้มาได้สำนี้กัน
ฮะอืม อืมก็ได้มาได้นี่
ถ้ามันมีมีตลอดอะได้สำนี้ฮะเพอเพอมันกลัวเพิ่งเทื่อก็กลัวมือละสองพัน
เออ เออมันแบบบ่ได้มีตลอดได้เนาะ อืม อืม
มือละพันปลาย
อืม
มือละสามร้อยบรูด
เอออันเพิ่นบ่มีตลอดเนาะ
อืม
เอาเฮาก็มาเฉลี่ยใส่มื้อมันบ่มีเด้
อ่ามือมันบ่มีก็เอามาเฉลี่ยใส่ก็โอเค พออยู่ได้
อืมโอ้ยดีแล้วส่ำนี้ค่ะ ดีกว่าเอื้อยอยู่ซื่อๆได้บ่ได้ได้เฮ็ดอิหยังบ่ซื้อ